ผู้ใดอยากมาเที่ยวกรีกก็มาเด้อ มาที่กรีก มาเที่ยวเมืองเก่ามากินเกาลัก มีคนเก่าไว้ สวัสดีค่ะทุกๆคน ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้จะพาไปดูออฟฟิศบรรยากาศออฟฟิศตอนกลางวันว่ามีคนมาขนาดไหน นี่เป็นกลางเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ปกตินักท่องเที่ยวจะเต็มเต็มหาด มาดูบรรยากาศปีนี้กัน โอ้ยลมลม ออฟฟิศก็ลมแรงวันนี้ ปะไปเดินเที่ยวกัน สิพาพี่น้องไปยางขออนุญาตใส่ภาษาอีสานเด้ออาจสิปนปนกันมันเป็นภาษาถนัดทั้งอีสานทั้งไทยปนกันเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาต แล้วก็ขออนุญาตใส่แว่นตาเพราะว่าออฟฟิศแดดแห้งคัก นี่คือบรรยากาศ ปะ นู่นทะเล ไปไกลๆนู่นเขาเล่น พูดน่ะ ไปเรื่อยๆ กรีกเปิดประเทศแล้วพี่น้องแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา ไม่มีนักท่องเที่ยวบางคนเพิ่นก็อยู่แต่โรงแรมเพิ่นบ่ออกมา อาจจะเป็นเพราะว่า save ตัวเองแน่แล้วก็ save เงินเพราะว่าคันออกมาก็สิต้องจ่ายค่าเตียงค่ะอยู่โรงแรมก็บ่ต้องจ่าย ฟรี พุ่นล่ะออฟฟิศเฮา สวยงามบ่ มื้อนี้บ่ได้งานซะแล้ว เลยพาย่างเอา ไปย่างเป็นหมู่กันเด้อ นี่คือกลางเดือนกรกฎาคมเด้นี่ ปกตินี่สิญาดเตียงกันนั่งปานเล่นเก้าอี้ดนตรีพุ่นเด้ ตกมาปีนี้พุ่นน่ะจังเป็นจั่งซี้ มาล้องมาแลง บ่มีผู้นั่งเลยเด้อนี่ นั่งแต่หม้องติดๆทะเลพู้นแหล้ว ผู้ม่วนก็ม่วน มันแดดหลายเขาเจ้าก็จุ่มกันอยู่ คิดพ้อ คิดพ้องัวตากแดด เย้ <laughs> มีคนมาทักเจ้าของร่ม เพิ่นก็ม่วนนำเฮาเดะ เพิ่นแล้ว เพิ่น ย่างกาย ยาสู อันนี้บ่ได้เว้าหยังนะเอาให้ภาพเป็นสื่อเด้อ เบิดเวียกพาย่างเที่ยว เขาเจ้าเอาใบ คือใบลาน เออใบต้นปาล์มเนาะเอามามุงเพิ่มให้มันเป็นห่มใหญ่กว่าเก่า จากห่มเก่านี่ล่ะปักเพิ่มอีก บ่พ้อผู้บ่าวผู้สาวเว้ยสิพาไปทัก อ้าวๆนี่เอาเบิ่ง ดูย่าดูย่า <laughs> มีคนสงสัยทำอะไรบอกว่าทำงานทำงาน งานฉันงานฉันยาชูติกานิส แน่ พอดีเจอคนรู้จักก็เลยทัก แต่ว่าเรา เราไม่เข้าไปใกล้ๆเขานะคะเพราะว่า ไม่ไม่ได้ให้เห็นหน้าเพราะว่ามันจะผิดกฎ YouTube แค่ดูไกลๆเอาบรรยากาศ ยกเว้นว่าคนเขาเต็มใจ ยาซู ระวังนี่สิเว้าเรื่องเฮ็ดงานให้ฟังเด้ อย่าง ถือใบขายางขึ้นยางลงไปถามเขาเจ้าว่าละว่า นวดบ่คิดพ้อหยังติคิดพ้อตอนหาเห็ด เคลียร์แล้วเคลียร์อีกห่มเก่านั่นล่ะ <laughs> เขาบอกว่าโกหกโกหกกันขี้ตั๋วได้นี่ว่าซั่นแล้วอ่ะ เออ เราเป็นเจ้าของโฮมวันนี้ก็เลยบอกว่า โอ้ยคือพอหาเห็ดเด้ย่างถามแต่ผู้เก่าห่มเก่าเตียงเก่ากลับไปกลับมา ผู้เก่านั่นแหละหลังเทื่อก็เปลี่ยนใจเอิ้นมานวดก็มีเอิ้นมาเบิ่งก็มีเอิ้น ส่วนใหญ่ก็บ่เอาดอกหว่าแต่ว่า คิดพ้อไปหาเห็ด ไปเคลียร์ห่มเก่าแล้วก็ได้ขี้เก่าเขาก็ยังพ้อเห็ดอยู่ดีเขาเคลียร์ไปแล้วไปเคลียร์อีกก็ยังพ้ออีกนี่ก็คือเอาหลักนี่ล่ะมาใส่ในการเฮ็ดงาน แต่หาเห็ดห่มเก่าก็หาได้ เป็นหยังสิหาลูกค้าผู้เก่าสิบ่ได้ซั่นเดะ เนาะ อันนี้นะคาสิโน พูดแล้ว มีหมามีหมา <laughs> มีหมาน้อย นี่มองนี่คนเริ่มหลายแล้วเพราะว่าเตียงมันใหญ่แล้วก็มันมีร้านอาหาร เปิด พอมีร้านอาหารคนก็มาจุ่มกันอยู่นี่ วันนี้มีคน service เนาะคนก็มักบริการมาเที่ยวก็คือมาเอาความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นคันมีคนมาบริการนอน นอนเตียงนุ่มมีคนบริการเสิร์ฟเครื่องดื่ม พอร้อนๆมาเสิร์ฟเครื่องดื่มเย็นๆ โอ้ยมันก็ซ้ำมาเที่ยวเนาะเขาสิไปนอนร้อนๆเขาก็บ่อยากนอน แต่ว่าผู้ลางคนก็ชอบอิสระนอนข้างล่าง ผู้เรือใบ นี่บรรยากาศหาดเรา นี่บรรยากาศหาดเราโน่น เฮ็ดงานไปนำเบิ่งเรือใบไปพร้อมพุ่นได้ล่ะ คักแน่เนาะ นี่คือบรรยากาศหลังจากที่ประเทศกรีกเปิด เปิดประเทศ ปลดล็อกดาวน์แล้วก็เปิดประเทศตั้งแต่เดือนพฤษภาคมว่ามีนักท่องเที่ยวมาหลายปานใดความจริงนักท่องเที่ยวเพิ่นอยู่เอ่อเกาะนี่มันมีหม่องอยู่หลายหม่องเนาะมันมัน มีโรงแรมหลายหม่องข้างนอกเขาเจ้าก็มีเขาเจ้าก็มาลงโรงแรมเขาอยู่ฟัง อันนี้คือหาดที่มันอยู่ใกล้กับเมืองก็สิมีคนประมาณนี้ ปีนี้ก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอ่ะโอเค ถึงสิเศรษฐกิจบ่ดีซ้ำ ซ้ำที่ผ่านมาซ้ำปีปกติก็ยังพอ เออก็ยังถือว่าพอได้เนาะเดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องม่วนๆสู่ฟังเด้อ เอาไว้ งวดหน้ากันช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดเพราะยากนำงาน ผู้ใดอยากมาเที่ยวกรีกก็มาเด้อมาที่กรีกมาเที่ยวเมืองเก่ามากินเกาลักมีคนเก่าไว้ แล้วก็เพิ่มเติมคือมาเล่นน้ำทะเล น้ำทะเลน่าว่ายมาก น้ำใส พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณกำลังใจแล้วก็อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย